สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเพนจะพามาแกะกล่องต้นไม้กันนะคะป้าเพนเพิ่งสั่งต้นไม้ไป บอนสี มัฆวานรังสรรค์แกะกล่องมัฆวานกันค่ะวันนี้นะคะ สั่งไป สั่งเพจ
กี่วัน
ใช่ไหม
สั่งในเฟซในกลุ่ม
สั่งในกลุ่มค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราสั่งจากกลุ่มนะคะ
บอล
ดูซิว่าต้นไม้เราจะตรงปกไหม เหมือนที่เราสั่งไหม การแพ็คก็ดีค่ะเพื่อนๆ ดีเลย เนาะ สั่งไปราคาก็ ไม่รู้แพงไหมเนาะป้าเพนว่ามันไม่แพงนะมัฆวานรังสรรค์ตอนนี้เขาก็บอกว่าบอนสีลงแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าป้าเพนว่ามันก็ยังไม่ลงมาก ที่ป้าเพนสั่งไปในต้นนี้รวมส่ง590 บาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะเห็นไหมคะ เห็นสีแล้วกัดสีสวยเลยเพื่อนๆต้นก็โตนะคะเนี่ยไม่ใช่เล็กๆ ดูก่อนว่าออกมาจากกล่องแล้วเขาจะเป็นมัฆวานรังสรรค์จริงไหมตรงปกไหม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะเพื่อนในกลุ่มบอนสี ตอนนี้ บอนดีๆบอนเก็บราคาดีๆมีเยอะเลยล่ะค่ะไม่แพง
ไม่แพง
ตอนนั้นป้าเพนจับไม่ได้เลยมัฆวานป้าเพนว่ามันแพงพันขึ้นพันขึ้นออกโผล่มาใบเดียวพันโผล่มาใบเดียวพัน อันนี้590แต่ว่าเขาเหลือต้นเดียวค่ะ คนเนี้ยคนที่ป้าเพนสั่งเนี่ยเขาเหลืออยู่ต้นเดียวมัฆวานนอกนั้นจะเป็นพวกหนุมานพวกอะไร เนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยค่ะ มัฆวานจริงๆสั่งมัฆวานรังสรรค์ได้มัฆวานรังสรรค์ราคา590 บาทจริงๆค่ะเพื่อนๆ ตรงปก กัดสีสวยแล้วด้วยฮาร์ปเลยมีใบฮาร์ปด้วย
ไม่จกตา
งานนี้
ใบมีตำหนิหน่อย
ได้ดีไม่จกตา ได้จริงๆค่ะสวยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ การแพ็คอะไรก็ดีเรียบร้อยดี ไม่มีช้ำไม่มีอะไรเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ต้นไม้แข็งแรงมากแต่เขาส่งวันเดียวนะคะเพื่อนๆไม่รู้เขาอยู่ตรงไหน ส่งวันเดียวค่ะมาโคราชส่งเมื่อวาน
ส่งเมื่อวานหรือวันก่อน
ถึงวันนี้บ่ายโมงนี่ป้าเพนเพิ่งไปเอามาไปรษณีย์พัสดุมาส่งที่ร้านกาแฟป้าเพนเอามาแล้วก็
น่าจะเมื่อวาน
กินข้าวแล้วก็มาแกะเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆเนาะมารีวิวให้เพื่อนดูวันนี้เราสั่งมัฆวานรังสรรค์ได้มัฆวานรังสรรค์ค่ะมัฆวานรังสรรค์ราคา590 บาทเพื่อนๆ ป้าเพนไม่คิดว่าป้าเพนจะมีมัฆวานรังสรรค์มีเพื่อน ด้วยกันเนี่ยเพื่อนอยู่ข้างกันขายของอยู่ข้างกันเขาสั่งมาใบนิดเดียวอะค่ะ600 ใบเท่าเหรียญ10โผล่มาใบเดียว ได้600นี่3ใบสวยๆใบนี้ฮาร์ปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ใบนี้ก็กำลังกัดสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เนาะแต่เขามีตำหนินิดนึงค่ะนี่เขาขาดนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาเลี้ยงเดี๋ยวพอเขามีใบใหม่ออกเราก็ต้องเอาเขาออกอยู่ดี นี่ค่ะเพื่อนๆ กัดสีสวยมากเขาเลี้ยงได้สีสวยมากค่ะ โอ้สวยค่ะสวยสวยนะคะเพื่อนๆตอนนี้บอนถ้าเขาบอกว่าบอนลงบอนอะไรเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเพื่อนๆถ้ามันลงจริงๆเราคนรักบอนคนเล่นบอนเราปลูกเพราะเราชอบเพราะเรารักเก็บเลยค่ะ ถูกเราก็ซื้อค่ะซื้อมาเก็บไว้ เดี๋ยววันหนึ่งที่จำนวนบอนที่เขาขายกันมันหมดแล้วมันเหลือแต่คนที่ซื้อเอาไว้ ปริมาณบอนมันก็จะลดลงราคามันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่า บอนมันก็ไม่ได้ว่าเพาะแป๊บๆแล้วมันได้ต้นได้ลูกนะคะเพื่อนๆมันก็นานอยู่นะเป็นเดือน2เดือนการขยายพันธุ์ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาขายกันหมดแล้วถูกๆมันก็จะไม่มีบอนก็จะเหลือแต่คนที่ซื้อไว้ เราก็จะได้ราคาถึงมันไม่ได้ราคาเราก็ทำจำนวนค่ะเพื่อนๆเราชอบเรารักของเราเนาะเขาสวยดีนี่สวยมากค่ะเพื่อนๆมัฆวานรังสรรค์นะคะสั่งมัฆวานได้มัฆวานค่ะเพื่อนๆบอนตรงปกค่ะ วันนี้ป้าเพ็ญก็พามาชม มัฆวานสวยๆเนาะ เอาไว้คราวหน้าป้าเพ็ญได้อะไรมาเดี๋ยวป้าเพ็ญจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกมัฆวานรังสรรค์สวยค่ะป้าเพ็ญก็เพิ่งเคยเห็นค่ะเพิ่งเคยมีเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้คลิปนี้ป้าเพ็ญก็พอแค่นี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ